สวัสดีค่ะ ชื่อป๊อป จินติยา จินารัตน์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเนอะ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับร่างกายและจิตใจ แล้วก็สุขภาพกายสุขภาพใจ ป๊อปเองเนี่ยออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ ใช้สกินแคร์ที่มีคุณภาพสูง รวมถึงการทำทรีทเมนต์อย่างสม่ำเสมอ เลยอยากจะนำเคล็ดลับนี้มาแชร์ค่ะ ทุกๆวันของป๊อปเนี่ยจะเป็นคนที่ตื่นเช้า แล้วมาออกกำลังกายหนึ่ง session แล้วก็อาบน้ำทำงาน ถ้ามีโอกาสจะเล่นโยคะช่วงบ่ายเป็นประจำ และที่สำคัญเนี่ยถ้ามีเวลาว่างก็ไม่ลืมที่จะมาเข้าคลาสที่ Phillip Wain ทั้ง Facial Treatment และก็ Body Treatment และการออกกำลังกาย โดยเฉพาะคอร์ส Pilates และก็โยคะค่ะ ป๊อปเนี่ยทำงานเยอะมาก ทำงานเจ็ดวันเลยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน การได้เล่นพิลาทิสหรือโยคะเนี่ยมันช่วยยืดและผ่อนคลายกล้ามเนื้อจากการตึงเครียด และจากการทำงานได้ดีมากๆเลยค่ะ ปกติป๊อปได้สินค้าดีๆจาก Phillip Wain มาหลายยี่ห้อเลยนะคะ แล้วก็ดีทุกตัวจริงๆค่ะ ที่ใช้ประจำก็คือ Swiss Program และ iFirm ค่ะ ป๊อปเองเป็นสมาชิกที่นี่มานานมาก ตั้งแต่ Phillip Wain มาตั้งในประเทศไทย แล้วก็คุณแม่ก็มาเป็นสมาชิก ญาติผู้หญิงหลายคนก็เป็นสมาชิก คุณแม่นี่แหละที่ชวนป๊อปเข้ามา ป๊อปเองเป็นสมาชิกตั้งแต่อายุ สิบเจ็ดสิบแปด เพราะฉะนั้นป๊อปน่าจะเป็นสมาชิกมา ยี่สิบหก ปีแล้วค่ะ ที่ Phillip Wain เนี่ยขออนุญาตบอกเลยว่าเป็นสปาสำหรับผู้หญิงจริงๆในประเทศไทย ที่นี่คือ the best แล้วค่ะ การดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่ความสวยเนี่ยมันก็ทำให้คนมั่นใจเนอะ แล้วเราก็ควรจะเก็บรักษามันไว้นานๆ ดูแลตัวเองกันทุกคนนะคะ